สวัสดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการโตกะตุ๊ดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 นาฬิกาของเช้าวันเสาร์นะคะ ในการถ่ายทำก็
แล้วสภาพแบบนี้นี่คือทำไมเนี่ย
โอ้เมื่อคืนเลิกงานดึกมากกว่าจะถ่ายรายการเสร็จก็ตี 5
งานอะไร
เป็นรายการท่องเที่ยวเที่ยวที่ต่างๆในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋องั้นเดี๋ยวตัดภาพนะ
มันเป็นการ entertain นักท่องเที่ยว
อ๋อไอเดนลูกค้าไอ
entertain นักท่องเที่ยว
โอเค
วันนี้ก็คือปกป้องเนี่ยเป็นเด็กที่ทุกคนซื้อของเล่นให้ปกป้องเยอะมาก มีของเล่นเยอะมาก แต่ชอบเล่นหวี เล่นทุกอย่างอะที่ไม่ใช่ของเล่น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ของมาละ ก็จะหาของเล่นที่แบบว่า ไม่ต้องซื้อเอาง่ายๆ จะได้มีกิจกรรมทำกับปกป้องด้วย แต่ดูกิจกรรมนั้นน่าจะวุ่นวายเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ เห็นไหมเป็นลูกลิงเดี๋ยวนี้ไม่พูดเลยเลยอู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 
อ่ะไปอาบน้ำก่อนจะได้มาเล่น
ไป นี่นะฮะถ้าสังเกตเนี่ยปกป้องของเล่นนะนู่นนี่นั่นก็จะไม่สนใจจะชอบหยิบของเล็กๆน้อยๆแต่วันนี้อยากจะบอกให้ทุกคนกด subscribe แล้วกดติดตามด้วยโตกะตุ๊ดนะฮะอาจจะมาช้าหน่อยในบาง EP อะไรเงี้ยบางทีเราก็รีบทำงานเกินเราช่วงเนี้ยคืองานมันเยอะมากอะฮะคือถ่ายรายการเยอะมากอะไรเงี้ย
อ่ะไหนเนี่ยเอาเตรียมอะไรมาให้หลานเนี่ยไหนเล่าให้ฟังซิ
นะคะ อันนี้เราจะเอากระดาษมานะคะวันนี้ให้ปกป้องฉีกเล่นแล้วก็นั่งฉีก
โมเดลกระดาษ ใช่
ก็เลยวันนี้เอาอันนี้มาเขาเรียกว่าเป็นโมเดลนะฮะ
paper model
paper model ซึ่งคนไทยเนี่ยน่าจะรู้กันแล้วล่ะ ก็คือเป็นโมเดลที่เราตัดตามรูปแบบตรงนี้ แล้วก็จะมีคำอธิบายคือ ตัด พับแล้วก็ติดกาว ที่แขนเลือกมาวันนี้มีแต่รูปสัตว์ แต่จริงๆแล้วถ้าเข้าไปดูใน Paper Box World เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบเยอะแยะมากมายเลย แต่สิ่งที่เขาเลือกมาให้แขก็คือวัดจาก IQ น่าจะง่ายที่สุดละแต่ กระเทยมองแล้วยังไงคะ
ยาก
กูยังไม่รู้เลยว่าเป็นไก่ตรงไหน
มาลุ้นกัน
เอาจริงแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับครอบครัวมากจริงๆเด็กโตเขาก็ทำได้ละประมาณแบบใช้กรรไกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเด็กเล็กหน่อยก็อาจจะแค่พอทากาวแต่วันนี้ดูจากทรงแล้วปกป้องกาวก็ยากเกินไปนะฮะส่วนกรรไกรนี่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นลุงแขต้องทำเองวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัด นะกระดาษพวกนี้กันและสิ่งที่แขเลือกมาที่สุดและง่ายสุดน่าจะเป็นสุนัข ที่จะทำให้วันนี้เพราะดูง่ายจริงๆต้องทำให้ครบ10ตัว แล้วมันก็จะมีเนี่ยเส้นปะเห็นปะเส้นตรงพับเข้า
มันไม่เหมือนกัน
มาใช่มันรู้ว่าไม่เหมือนกันแต่ไม่เข้าใจ
<laughs> ก็ลองดูไม่ใช่ปกป้องลุงแขดีจะรอดไหมเนี่ย เชียร์ลุงแขหน่อย
Titta, jag viker. Tack så mycket. เอ้ยขอบคุณครับ ก็บอกใครมีอะไรแนะนำนะอยากให้แขแบบทำนู่นทำนี่กับปกป้องเนี่ยก็แนะนำเข้ามาได้นะฮะสามารถเขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยกระโดดบัญชีจำอะไรอย่างเงี้ย
ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้
Titta, nu ska jag limma. ตอนนี้ลุงแขจะติดกาวนะครับ Nu ska jag limma. Limma fast den. ลุงแขจะติดกาวนะครับ
ป้องลุงแขติดกาวแล้วมาดูเร็ว
ถามปกป้องลุงแขติดกาวทำไงครับหลานตอบว่าไงรู้ไหม พาไปบำบัด
แม่ก็บอก
อ้าวตอนนี้ก็ติดกาวเข้าไปนะครับเฮ้ยน่ารักว่ะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวหนึ่งฮะ
ทำไมหูมันบี้แบบนั้นวะ
หมา
ได้อ่ะ
หมาแบบธรรมชาติวูวูวู เสร็จเรียบร้อย
อันนี้อะไร
ตัวต่อไป
แมว
รีบตอบนะนี่ยังไม่รู้เลยว่าตัวอะไร เมียวเมียวเมียว เสร็จเรียบร้อย10ตัวนะฮะ
มีตัวอะไรบ้างอันนั้นที่คืออะไร
อันนี้อะไรครับ
หมา
หมา Hund and Hund
ไหนตัวไหนอีกปกป้องดูเร็ว
อันนี้วัวไอ้คู่ มู
อ๋อวัวร้องไงวัวร้องไงอู๋อ
ม มู
เอาหมู
รันคู รันคู
เอา
สนุกมาก
สรุปรู้กูมาแล้ว
หมูนะฮะ en gris gris
ลองด้วย
หมูไทยเหรอ นุฟนุฟ
โอ้โห หมดเลยเด็ด
นุฟนุฟ อันนี้ถือว่าเป็นผลงานที่ดี
ถือผลงานแท้ว่าหลานเล่นไง
เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วดูจากหน้าปกป้องได้นะฮะมีความสุขมาก
เหรอ
ใช่ไหมครับดูสิหัวเราะใหญ่เลย
อ๋อโอเคโอเค
ดูดิ
ไปแล้วหูไปแล้วข้างหนึ่งต่อไป
เออ เอา ดูติดเฮ้ยเก่งเก่งสนุกใช่ไหมฮะเอาจริงๆนะถึงแม้ว่าปกป้องเนี่ยจะบีบจะอะไรมาพังก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าเป็นของเล่นที่เอาจริงๆที่เราไม่ได้ซื้อหรือว่าไม่ได้เอามาก็แค่เข้าไปในของ
สนุกใช่ไหมล่ะ
Paper Box World แล้วก็ปริ้นออกมาซึ่งต้องบอกเลยนะว่าประหยัดแล้วก็ดีฝึกสมาธิสำหรับเด็กแล้วก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองถ้าเป็นเด็กโตหน่อยนะหรือไม่ก็เขาเรียกว่าถ้าเด็กเล็กก็เหมือนว่าฝึกทักษะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาจริงแล้วนะฮะก็ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จนั่นเองนะฮะเย
ปรบมือหน่อย high five ด้วย
้
high five ด้วยเย้
นะฮะ เย้นะฮะเอางี้ละกันใครที่นะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้พี่แขกับปกป้องไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว เออรอนหู Hundens öron หูของสุนัขนะฮะก็ใครที่อยากให้แขกับปกป้องทำกิจกรรมหรือว่ามีกิจกรรมไอเดียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโยโย่
มันจะได้ทั่วเลยนะ
จะไม่เก็ต ก็สามารถแนะนำกันมาได้นะฮะถ้าสนใจเดี๋ยวแขก็จะลองพาปกป้องเนี่ยไปทำกิจกรรมนะฮะอย่างที่แนะนำมานะฮะส่วน คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่แบบมีของเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยอยากให้เราทั้งสองคนนะฮะได้ทำการรีวิวนะฮะก็ <laughs> หัวมีแบนหมดแล้วนะคะก็สามารถติดต่อแขกับปกป้องได้เลยนะฮะก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยฮะกับรายการนะฮะโตกับตุ๊ดนะฮะเป็นรายการน่ารักน่ารักของแขกับปกป้องนะฮะแล้วก็ฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะฮะแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะฮะง่ายเลยนะเข้าไปในที่ YouTube นะฮะ Channel ต้นหอมชะนีอินดี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า EP หน้าเราจะไปทำภารกิจอะไรครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บายบายบอกว่าบายบายหน่อยนะ